ช่วงประสบการณ์ขนหัวลุก
บางทีเขาเลยต้มกรงเล็บไก่แล้วเขาก็ มีผีอะไรบ้างแล้วเขาก็เหลา เหลากระดูกนะฮะเหลากระดูกแล้วก็ทำเป็นอาวุธพวกหน้าไม้เป็นดาบเป็นอะไรพวกนี้
ครับ
ที่แม่เล่าให้ฟังนะฮะแล้วผมตื่นมาผมก็เห็นแล้วเขาก็เอาน้ำซุปนั่นแหละมาให้ผมดื่ม พอดื่มปุ๊บตอนเย็นผมไปเตะบอลเลยครับ
เฮ้ย หายมันปิดทิ้งเลยเหรอ
หายเป็นปิดทิ้งเลยฮะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแต่ผมก็ไม่เชื่อก็ทำให้ผมเชื่อจนถึงทุกวันนี้
เกิดขึ้นจริง ครับ
พี่ต๊อกเล่าเรื่องดีๆก็เล่าได้นะ
ได้เล่าดีด้วยนะกลัว
เออเล่าดีด้วยอ่ะ
ดีไม่กลัว
ที่ของผม
แม่คุณตักเล่าเรื่องได้ถึงใจขนาดนี้คุณตักถึงกับขอจับมือกันเลยทีเดียวนะครับ
ที่เชียงรายอีกที่หนึ่ง เป็นที่สุดท้ายที่ผมสัมผัสกับสิ่งสิ่งที่มี
อ่า
เล่นลับ
พลังงาน
ครับ
ผมไปคอนเสิร์ต
อ่า
ตอนนั้นเป็นคอนเสิร์ตเกี่ยวกับวันดอกไม้ พอเสร็จปุ๊บก็ประมาณสักเที่ยงคืนครึ่งคอนเสิร์ตนะฮะแล้วมีบอลเตะแมนยูเจอเชลซี
อืม
ผมก็เลยเอาเลยคืนนี้มันละดูบอลแล้วก็หลับสบายทีมงานก็ชวนบอกว่าต๊อกไปเที่ยวผับหน่อยไหมเผื่อทีจะได้หลับสบายอ๋อไม่เอาไม่เอาผมดูบอล ก็นอนดูบอลแล้วก็ผมก็นอนแล้วก็บนเตียงแต่แต่รู้ความรู้สึกที่เข้าไปในที่นั้นเนี่ยมีความรู้สึกเลยว่า เหมือนเราไม่ได้อยู่คนเดียว ในห้องมีเสียงกรอกแก๊กๆเหมือนมีคนเดินอยู่ในห้องกับเรา แต่ไม่สนใจ ดูบอลมันกว่า ก็ดูบอล สักพักหนึ่ง มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เป็นมือมาจับขาเรา คือขาเราวางอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แล้วเขาก็มาจับ พอจับปุ๊บผมก็ เอ๊ะเราเต้นมากไปเปล่า มีความรู้สึกว่าเราเต้นมากไปไหมก็เอาเท้าเนี่ยเขี่ย มีความรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยอาจจะเป็นตะคริวหรืออะไรก็ได้ก็เขี่ยเขี่ยแล้วเอาขาขึ้นมาพาด
นะฮะ
ก็มองทีวีต่อบอลเตะ ก็คุยกับทับกับเพื่อน เฮ้ย ไงแล้วเนี่ยสกอร์ แมนยูขึ้นนำได้ไงไม่รู้ว่ะอะไรเงี้ย จับขาอีกแล้ว จับขาปุ๊บ ผมขนลุกเลยคราวนี้ ไม่ใช่กล้ามเนื้อเราแน่นอน เป็นมือความรู้สึกเป็นเหมือนเหมือนมือจับขาเราเงี้ย
ครับ
แล้วบีบ จับแล้วบีบ ผมก็ ทำไม่สนใจอ่ะคือเราก็หลอกผีเหมือนกัน ผีหลอกเราก็โอ้โหเดี๋ยวไง เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวด็อกบาร์ต้องยิงเดี๋ยวด็อกบาร์ต้องยิงแต่รู้แล้วตอนนั้นขนเขินตั้งแล้วแต่ฟอร์มไม่รู้เรื่องฟอร์มไม่รู้เรื่องขนเขินตั้งแล้วฟอร์มไม่รู้อ๋อเดี๋ยวด็อกบาร์เดี๋ยวแต่อย่าเพิ่งวางหูนะอย่าเพิ่งวางหูนะโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกลูกเร็วๆนี้แหละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดธุระอยู่ต้องวางแล้วอย่าเพิ่งวางหูแล้วกันนะโอเคนะ เพื่อนวางหู
อ๋อ
ผมก็ไม่รู้ทำไงก็ฟอร์มผีว่าคุยกับเพื่อนมา โอเคอย่าเพิ่งวางดีมาก
แต่เพื่อนวางไปแล้วนะ
วางไปแล้วโอ้โหลูกนี้เจ๋งว่ะเฮ้ย แต่จริงๆเนี่ยตาเนี่ยสำรวจทั่วห้องแล้ว มองแล้วมันมีอะไรวะคุกคิกคุกคิกน้ำก็เหมือนสั่นสะเทือน
เฮ้ย
สักพักหนึ่งผมฟุบฟุบ ข่าวที่แต่นี้ข่าวที่สามที่สี่แล้วแน่นอนเลยมันบีบด้วย ผมก็เขี่ยเท้าเลย เคลียร์ปุ๊บผมบอกว่าเฮ้ยเพื่อนแต่เพื่อนไม่อยู่ในสายนะเดี๋ยวไปเซเว่นหน่อยเว้ย ไปเซเว่นมา หิวซะเหลือเกิน ครึ่งแรกไปจบช่างมัน ก็มองซ้ายกระเป๋า มองขวากุญแจรถ โทรศัพท์สองเครื่อง ใส่กระเป๋า โอเคเดี๋ยวไงโอเคเดี๋ยวออกไปก่อนกระเป๋ามาเฮ้ยกุญแจ ดึงกุญแจปุ๊บปิดห้องไขรถปุ๊บปุ๊บกระเป๋าขึ้นใจอยู่คิดอยู่อย่างเดียวต้องไปที่ reception
เออ
กำลังจะออกไป เอ้า โทรศัพท์ ไปวางไว้ ต้องไปเจอกับมันอีกรอบนึง เอาไงดีคราวนี้ นับหนึ่งถึงสาม หนึ่งสองสาม ฟอร์มโทรศัพท์ โอ้โหเดี๋ยวก็ยิง เดี๋ยวยิงไม่มีปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปเซเว่น
หลอกผี
หลอกพี่
หลอกผีอีกทีหยิบโทรศัพท์มา กลางปิดห้องเป็นห้องแอร์นะฮะกลางปิดห้องรถจอดอยู่หน้าห้อง ประตูเหลือประมาณสักคืบหนึ่ง ปังผมก็ มึงไม่ต้องไล่กูหรอกกูไปแน่ ผมก็พูดในใจ
อ๋อพูดในใจอ๋อพูดในใจโธ่เราดูพูดเสียงเสียงดังไปเลย
พูดในใจ ผมไม่พูดดัง
เออ
เพราะรู้ว่ามันไม่ปกติแล้วในใจที่ มึงไม่ต้องไล่กูหรอกกูไปแน่ ก็ไขกุญแจรถปุ๊บไปถึง recep สิ่งที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะ reception ถามจริงมีอะไรปะเนี่ย
Reception ครับผม
ไม่มี ไม่มีอะไรแต่ใจผมมันไม่อยู่ที่โรงแรมนี้แล้ว ขับออกไปเลย ขับออกไปหาห้องพัก
อืม
ขับไปทั่วเลยตีสามครึ่งได้ห้องพักหนึ่งห้องมีอยู่ที่โรงแรมเดียวใหญ่โตเลยเป็นโรงแรมทรงแบบล้านนา
อืม
มีห้องพักไหมครับมีครับผมเหลืออยู่ห้องเดียวเลยครับพี่พี่สบายเลยมีสี่เตียง เตียงเดียวเราก็จะบ้าอยู่แล้ว ก็ตัดสินใจว่า
สี่เตียง
สี่เตียงไม่ไหวอะ เอาวะตายเป็นตายกลับไปเจอมันดีกว่า
เอ้า
เหรอ
ผมไม่มีที่นอนแล้ว
เออ
ก็ขับกลับไปที่โรงแรม
ย้อนกลับไปนะ
ย้อนกลับไปไปที่
คุณนี่ตลกนะคุณ
ไปที่ reception เหมือนเดิมไอ้สามคนนั้นที่เป็นเจ้าที่อยู่เมา ดื่มเบียร์แล้ว
สามคนเป็นเจ้าเมา
ฮะจนแก่วันยังไงแกคุยภาษาเหนือ น้องถามจริงมีผีป่ะ ไปเหลือพี่ เขาไม่ไม่บอกเมื่อกี้พอเมาปุ๊บเขาบอกเลย
เออก็พูดออกมา
เขาเลยพูดออกมามีพี่เป็นรายที่สาม โอ้โหแล้วไม่บอกผมก็ไม่สนใจแล้วระหว่างที่ออกไปก็เอาดอกมงดอกไม้แล้วธูปที่เราเตรียมมาขอเขาเนี่ยไปว่างปักกลางแจ้งเลย เข้าไปในห้องแล้วจำได้เลย พี่สาวเนี่ย เป็นเป็นพี่สาวชื่อเจ๊จุนเนี่ยเคยสอนไว้เขาเป็นคนชอบทำบุญครับ เวลาจะนอนที่นอนเนี่ย ให้ซื้อ
อ่า
ให้ซื้อ
นะฮะ
ผมก็เลยเอา แบงค์ยี่สิบ แล้วก็เหรียญห้าซอกไว้ใต้หมอนแล้วก็ ลูกช้าง ขอนอนนะครับพักคืนหนึ่ง แล้วก็ความประสงค์ของของลูกช้างเนี่ยบริสุทธิ์นะลูกช้างชอบปลูกต้นไม้ ไม่มีความประสงค์ใดไม่ได้ขนยาบ้า บอกมา แล้วก็ตัดสินใจหลับ หลับไปพอตื่นเช้ามาปุ๊บรีบตีกลับเชียงใหม่เลย
เออ
โมโหไอ้สามคนนั้น มีผีไหมไม่มี พอพักมา ไม่เหลือเหรอ โอ้โห
ไม่แต่พอหลังจากกลับมารอบรอบรอบหลังนี่คือตอนนอนไม่เจออะไรแล้ว
ไม่เจอ
หลับสบายฝันดี
ครับ
ขอบคุณมากวันนี้สนุกสนานมากนะฮะที่มาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังฮะ
ขอบคุณครับคุณเกศครับ
ขอบคุณมากฮะพี่ต๊อกครับจะติดตามผลงานนะเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราติดตามชมช่วงต่อไปของรายการได้เลยครับไปชมฮะ
ชอบ
สนับสนุนโดยคูพิกพีสามหนึ่งศูนย์จากนิคอน โทรซิลยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ ทรีบอร์ดแบนสิบเมก เอสสุดคูลในแบบคุณ